นี่ผู้จัดการ
ว่าอย่างไรสิ
มีเงิน170,000แล้วแต่งฟาร์มให้หน่อยแต่งสวนสนุกให้หน่อยสิ
ให้แต่งอีกเหรอโอ้ยมีแต่ต้นไม้
ใช่
ไม่เอาต้นไม้ไร้สาระเนี่ย
แต่งสิ
ต้องมานั่งลบอีกต้องมานั่งแต่งอีก
แล้วจะไม่แต่งอย่างนั้นเหรอ
ใส่ทำไมเนี่ยต้นไม้ ไม่แต่งแล้วไม่พร้อม
เดี๋ยวคนละแต่งแล้วจะไม่ตกแต่งเพิ่มอย่างนั้นเหรอจะไม่ขยายสวนสนุกให้กับฉันอย่างนั้นเหรอผู้จัดการ
มันไม่ใช่ที่ของฉันคือจริงๆแล้วฉันมีสวนสนุกที่ฉันแอบซุบซิบไว้ตั้งนานแล้วตอนนี้ฉันมีเงินเป็นแสนแล้วนะ ฉันกลับไปทำคนเดียวดีกว่า
พูดอย่างนี้เหรอมันต้องตัดสินกันแล้วล่ะ
ใช่ ก็มาดิ
เอาละครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การแข่งขันมวยระดับพื้นบ้านเป็นมวยคู่เอกเลยก็ว่าได้นะครับเนื่องจากเขาตีกันเรื่องการเปิดสวนสนุกนะครับไม่ว่าใครจะเป็นใครไม่รู้ว่าใครได้ผลประโยชน์ยังไงแต่ทำให้เขาต้องมาต่อยมวยกันครับแบบนี้ถือว่าเป็นทางออกที่เหมาะสมมากครับผมน้ำใจนักกีฬานะฮะงั้นก่อนที่จะเริ่มเรามาแนะนำมุมชมพูกันก่อนเลยครับบี บัตรหมาพิฆาต ฝั่งสีฟ้า ไว้ มัดเสยคาง เอาละและทั้งสองจะมาขึ้นสังเวียนเพื่อต่อสู้กันใครจะเป็นฝ่ายชนะใครจะเป็นฝ่ายแพ้เรามาติดตามชมกันเลยครับ มา <laughs> ไว้ บี เป่งเป่งยกที่หนึ่งเริ่มได้มา ดิครับ
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาเฮ้ยต่อยไปบล็อก
เฮ้ย เอ้ยล็อกมาดิเฮ้ย
บล็อกล็อกล็อก
บล็อกเหรอบล็อกเหรอ
อืมอืมอืม
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
มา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 
แยบ
อืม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 
เฮ้ย บล็อก มาสิก็มาสิครับคิดว่าเก่งเหรอครับ
หลบซ้าย
คิดว่าเก่งเหรอครับ แยบแยบคิดว่าเก่งเหรอครับ
อย่านะเรียนมวยมาเยอะนะ
บล็อก ปับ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 มาดิครับ
ฮะฮะ
มา
มัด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 
เฮ้ยล็อก ล็อกหลบเฮ้ยบล็อกบล็อกไปหนึ่งทีเฮ้ยหลบ
ฮึบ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 
ปับปับปับเฮ้ยปับปับเฮ้ยปับปับเฮ้ยชึบเฮ้ย
เอาฮือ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  ฮึบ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 หลบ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 
เฮ้ มา เฮ้ยเฮ้ยกาตกกาตก
เฮ้ยนำนำนำเรานำเรานำเรานำเฮ้ย
เฮ้ยหลบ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  เฮ้ยหลบเฮ้ยบล็อกก่อน เหนื่อยเหนื่อย
ต่อยต่อยต่อย
เฮ้ยหลบ หมัดซ้ายไปดิ
เออเอาเซ
เฮ้ย
เอาเซ
มาดิ หลบ
เฮ้ย ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
หลบ หลบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยบล็อกบล็อกบล็อก เฮ้ยหลบ เฮ้ยหลบ
เฮ้ยเลือดเราน้อยแล้วอ่ะ
เฮ้ยหลบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบเฮ้ยเฮ้ยหลบ
เฮ้ยเฮ้ย
ก็มาดิก็มาดิ มา เฮ้ยซ้ายไปดิมา
จะตุยแล้ว ไปนะไปนะไปนะแย่แล้ว
ไปเป็นชุดสั่งชุดเฮ้ยบล็อกหลบ มาเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยหลบเฮ้ยหลบเฮ้ยหลบซ้ายหลบขวา
เออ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 
เอาดิ
เฮ้ยอะไรเฮ้ยเฮ้ยเธอจะตายแล้วเธอจะตายแล้วเออเอา
เอาดิ ก็มาดิครับ
เขาจะตายแล้วไม่ใช่หรอ
ก็มาดิ ยกที่สองมา
แป๊บนึงแป๊บนึง
เข้าไปบล็อกครับ เฮ้ยหลบหมัด มาบล็อกบล็อกหลบ หลบ หลบหมัดโอ้ยเหนื่อยเหนื่อย หลบหมัดหลบหมัดหลบหมัดหลบขวาซ้ายหลบซ้ายหลบขวาซ้าย เฮ้ย หลบ มาดิมาดิเฮ้ยหลบได้เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเฮ้ยเดี๋ยว
เอ้ยอุ้ยหลบได้ไงอ่ะโอ้ ยไม่ยอมนะ เฮ้ย
เ
เออ ทำไมตอนซ้อมเขาชนะล่ะ
ยกที่สามมา
เฮ้ย
มาดิเฮ้ยเฮ้ยหลบ บล็อกเฮ้ยหลบ เฮ้ยหลบก่อนเฮ้ย
ทำอะไร
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
ทำอะไร
เฮ้ยตายตายเฮ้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 ยบล็อกบล็อก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะเฮ้ยอะไร
เฮ้ยปึ๊บ มาดิก็มาดิมาดิ
ก็มาดิก็มาดิก็มาดิ
เฮ้ย
ใจเย็นแล้วนะใจเย็นละใจเย็นไม่ใจร้อนละ
เหนื่อย เหนื่อยเหนื่อย เหนื่อย
นี่แหละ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 นี่
เฮ้ยเดี๋ยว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  ทำไมบล็อกไม่ได้
ต่อยมันเลย
ทำไมบล็อกไม่ได้
นี่
โอ้
นี่ นี่
โอ้โหหน้าทิ่มเลยอ่ะ
เอาเซเอาไซ
ทำไม เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวนึงทำไมกล้องมันเป็นงี้วะอ่ะเปิดกล้องเปิดกล้องหน่อยจะได้เห็นอะไรหน้า มา หลบ หลบ
เข้าหลังเข้าหลัง
หลบมาดิมาดิ บล็อกก่อน เหนื่อยเหนื่อย
บล็อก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  เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ซัดไปดิ ซัดไปดิ
เฮ้ยเฮ้ยหลบหลบ
เฮ้ยเฮ้ยหลบก่อน เฮ้ยเหนื่อยเหนื่อยเฮ้ย
ต่อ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 จังหวะนี้แหละเอ้ยใส่มันใส่มัน
เหนื่อยเหนื่อย
ใส่มันใส่มันใส่มันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยหลบ เฮ้ยหลบ
หลบ
เฮ้ยหลบ
เอ้ย
เฮ้ย
ต่อยมัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ต่อยมันต่อยมันต่อยมันเอาให้มันเอาให้มันเอาให้มัน
มาดิ หลบมาดิเดี๋ยว
นี่
เฮ้ย มา ตัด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 
เอาให้ล่วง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 เออเออฮึบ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 เอาให้ล่วงเอาให้ล่วงเฮ้ย
เฮ้ยหลบ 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 เฮ้ยหลบ
เฮ้ยแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว
มาดิมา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 
เธอตาเดียวก็ตายแล้วเธอ
โอ้ยจะตายป่ะ เฮ้ยฮุก ระดับคาดดีเดี๋ยวไม่จบ
เอาสิ2-2แล้วครับตอนนี้มา
เฮ้ยมาดิ
เฮ้ยแอบต่อยเอาแอบต่อยเอานี่นะนี่นะ
บล็อกบล็อก ซัดซัดซัด ปั๊บหลบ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  หลบ
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
หลบ มาดิ เฮ้ยมันเหนื่อยเงี้ย
นี่
บล็อกได้บล็อกได้เฮ้ยเดี๋ยวกดผิดกดผิด เผลอไปกดอีโม เอาใหม่ เอาใหม่โอ้โหแพ้เนี่ย ไม่กดอีโมชั่น ขออีกยกดีกว่าไม่ยอม
โอ้ยมัน
ไม่ยอมยกไม่ยอมอยู่สีผิดเมื่อกี้ เอาละฝั่งชมพูบี ฝั่งซ้ายไว้ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ สองยกด้วยกัน3 ใน 2
มา
มา
เฮ้ยหมุนเข้าซ้าย
มาดิ บล็อกไปดิบล็อกไปบล็อกไป หลบไป
หลบหลบ
หลบไป
ซัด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 ต่อยต่อยต่อย
เฮ้ยทำไมไอ้นี่ไม่เพิ่มเลยอ่ะ มาเฮ้ยเผลอไปกดอะไรวะ
นี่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 ต่อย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  เฮ้ย เอ้ยเอ้ยเอาสิ
มาดิมาหลบบล็อกไปบล็อกไป บล็อกไปบล็อกไป ไม่ตายเฮ้ยจะล้มมาจะล้มโอ้ย จะล้มจะล้มจะล้ม นี่ไงเรา ซัดไปดิซัดไปดิเฮ้ยจะล้มจะล้มจะล้ม
เอาเหรอไม่ไหวแล้วเรียบร้อยเอาดิเอาดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย
แกมีเลือดแค่10เท่านั้นนะ
มาดิ
จะยังไง
มาดิ
จะยังไง
มาดิมาดิก็มาดิ มาดิ ก็มาดิ ก็มาดิ
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าให้ตายตายตาย ตายแน่ตายแน่
เอาพลังเม็ดแรงหมดเหรอแรงหมดเหรอ แรงหมดเหรอแรงหมดเหรอ แรงหมดเหรอ หุ้ยจะตายดีกว่า บล็อกได้ไหมบล็อกได้ เฮ้ยทำไมอ่ะ
เกมอื่นเธอชนะเขาเหรอ
มา
มีไม่มีทางแล้ว
มา
เฮ้ย แอบตอดเหรอ
อัปเปอร์คัตไปดิ หลบไปหลบไป หลบไป
เฮ้ยแอบต่อยแอบต่อยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้เด้อไม่ได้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 เหลือ10แล้วไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไปดิซับไปดิซบไปดิซบไปดิ อย่า ขอร้องขอร้อง
เอาไหมเอาไหมมามา
ดิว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 
เดี๋ยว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 
มาดิมาดิ ตัดแยบแยบเข้าไปแยบเข้าไปแยบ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 อุ้ยบล็อกก่อนบล็อกบล็อก
บล็อกก่อนบล็อกก่อนบล็อกก่อน
มาดิมามา
อ้า
อ้าวสวย
ย
เปิดเหรอเปิด uppercut ไปดิ เออ
โอ้ย
เออ ดื้อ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  อะดื้อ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 
ยอมให้หรอกนะ
อะดื้อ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 มา มาหลบก่อนเลย
เปิดก่อนได้ปูดเปิดก่อนได้ปูด
มาดิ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 
พ่อสอนให้เปิดตั้งแต่เด็ก
เปิดคืนเปิดคืน
เปิดการ์ตูนดู
เปิดคืนเปิดคืน เปิดคืนเอาดิ
เอาสิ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 ต่อยมั่วเลยต่อยมั่วเลยตอนนี้
บอกก่อน มาดิมาดิ
อ๋อลืมบล็อกเลย เกมไวเกิน
ต่อยจะลืมบล็อกเลยเหรอมาดิมาเปิดการ์ดมาดิเปิดมาเปิดมา อัปเปอร์คัตไปอัปเปอร์คัตไป
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย ประกาศไปเออเออเอาเออ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่ไง นี่ไง
โอ้ย
วู้
เริ่มแผ่วแล้วเริ่มแผ่วแล้ว
วู้วู้วู้ วู้
ก็สลับกันชนะอะเนาะ
ยกสุดท้ายดีกว่าตัดสินดีกว่ามายกสุดท้ายมา
เดี๋ยวเอางี้ดีกว่าชนะต้องเลี้ยง
ยังไง ยังไง หาเรื่องกินอีกแล้ว มา เดี๋ยวรู้เลย
เลี้ยงข้าวเหนียวหมูปิ้งเคป่ะ
ไม่เค
เอา
มาเดี๋ยวก่อนเริ่มเจ๊ก็มาเด้ก็มาเด้
ขอบ้างดิ เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเสีย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เสีย
ก็มาดิ
มามามา
ก็มาดิ ก็มาดิก็มาดิครับก็มาดิครับ
เออสักทีเถอะ
เอ๊ะจะบล็อกไปบล็อกไปบล็อกบล็อก บล็อกไปบล็อกไปบล็อกไปไหวอยู่ไหวอยู่บล็อกไปบล็อกชิลบล็อกชิลอุ้ย
เหรอไหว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 เหรอ
โดแตกเอาดิ ก็มาดิแรงหมดแล้วดิก็มาดิ
ก็มาดิเอามาดิไม่หมดไม่หมดไม่หมดขอโทษทีนะแรงยังมีอีกเยอะมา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 
ก็มาดิ ไม่หมดก็มาดิ ไม่หมดก็มาดิ ไม่หมดก็มาไม่หมดก็มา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 
จะหมดแล้วไม่ใช่เหรอเลือดอะ ฮะฮะฮะ ฮะพูดงี้พูดงี้เดี๋ยวเดินไปต่อยเลย
ไม่หมดก็มา เฮ้ยทำไมเขาจะเจ็บล้มมาเนี่ย
คนละครึ่งแล้ว
มาดิมามามา
เอาเปิดก่อน
เฮ้ย
วู้ฮู้
เฮ้ย โอเคเอาจริงแล้วเอาจริงแล้ว
จุดตัดสินไม่ใช่เหรอจุดตัดสินเชียว
มา หลบไปดิหลบไปหลบซ้ายหลบขวา หลบขวาหลบซ้าย หลบซ้ายหลบขวาบล็อกไป
โอ้โห
เติมไม่น่าหมดเหรอเติมไม่น่าหมดเหรอโดนดิโดนดิ
แค่นี้ไม่เท่าไหร่หรอก
โดนดิโดนดิโดนโดนโดนไปดิโดนไปดิโดนไปดิ
ไม่โดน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 
โดนไปดิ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 
เอาคืนเอาคืนฮึบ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 
บล็อกก่อนบล็อกบล็อกบล็อก เอาดิเอาดิ
ฮึบ เอาบล็อกหมดแล้วนี่บล็อกหมดแล้วนี่
อัพเอ้ยอัพข้าไม่โดนโอ้ย โอ้ยเฮ้ยเกินปุยมุย เฮ้ยแพ้รวดเลยเหรอ
มาข้าวเหนียวหมูปิ้งของฉันเอามาเอามาข้าวเหนียวหมูปิ้ง
มา มาดิมาดิ ฮะ มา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  แยบแยบแยบ
อย่านะอย่านะ
แยบ เฮ้ยโอ้
training บ่อยนะช่วงเนี้ยอย่านะอย่านะ
โหโห บล็อกก่อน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 
อย่านะ บล็อกไม่ได้แล้วแรงหมดแล้วไม่ใช่เหรอฮะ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 
มาดิ มาดิ
อุ้ยเฮ้ยเป็นไรอ่ะ
อ้าวจุกจุกเหรอเฮ้ยเฮ้ยจุกเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้นะ
จุกเหรอ
ไม่ได้นะ
จุกเหรอ
เฮ้ย เลือดเท่ากันแล้วเลือดเท่ากันแล้ว
เฮ้ยทำไมอ่ะ
มันเป็นการหลอกล่อของศัตร
ใชู่ เหรอ เขาแพ้แล้วโอ้โหได้ชนะไม่เป็นไรให้ชนะไปแล้วเจอกันใหม่
<laughs> ข้าวเหนียวหมูปิ้งข้าวเหนียวหมูปิ้ง
<laughs> เฮ้ยสนุกเฉยเลย
<laughs> สนุกดีอะ
เดี๋ยวไปฝึกมาใหม่เดี๋ยวฝึกมาใหม่
ได้เลยหนุ่ม
โอเค ก็ถือว่าสวนสนุกก็กลับไปเปิดเหมือนเดิมแล้วแกก็เป็นผู้จัดการให้เขาเหมือนเดิมแค่นี้แหละบาย เจอกัน part หน้าครับบ๊ายบายครับ
เอ้า บ๊ายบาย